ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Devil May Cry นะครับหรือว่า DMC นะครับตอนนี้ก็อยู่กันที่ชัตเตอร์ที่2นะครับซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมได้แบ่งเป็น1ชัตเตอร์ซึ่งเวลาคลิปนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งเราจะแบ่งเป็นชัตเตอร์แล้วครึ่งชัตเตอร์อ่ะ15นาทีางงไหม สิบห้านาทีเออนั่นแหละผู้ทำหายก็จะยาวกว่ากูผมไม่รู้นะครับผมจะไม่แป้เพราะว่าผมยังไม่คลองเรื่องอังกฤษนะครับไม่คลองเรียกว่าพูดไม่ได้เลยดีกว่า ต้นอะอ๋โหหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากาันผีซึ่งมันไม่รู้นะครับว่ามันเองก็เป็นผีเนี่ยผีตื้อหัวหรือเปล่าฮันนี่ a มันมันแปลกมากเลยอ่ะอะไรประมาณนี้ปะ่ะมันแปลกมันจะเจอหรอดันเต้ It really is you ฉันยังจำนายได้นะผมมั่วนะครับไม่ต้องฟัง You don't remember me ไมนายจำฉันได้ไหมไม่ How much of your childhood do you remember? Bleh. Not much. I'm, I'm, I'm not, managed not managed but, uh, Seven. Why, my memory? Um. Uh, <laughs> they told me I had a car accident that resulted in total amnesia. i I seven. Your point? Oh, Meningitis is a human affliction. You are not human, Dante. All war is fought with deception, and you have been deceived. Oh, boy. Your past has been hidden from you for a reason. Rewind a bit. Who are you again? My name is Virgil. I established the order to help find a way to fight the demons. Besides swords and bullets, such weapons can win battles, but not the war. We also use intelligence, politics, propaganda. I really believe you can make it dead. I just make yeah, David, food. Here, the two of us working together i believe so that that. To, so you need me to fight the demons and hope like you save the world what else were you planning on doing with your life you guys do seem really but i'm uh, more of a loner type trust issues work alone that kind of thing dante i don't think you understand what is at stake If you want to leave turn your back on me i'm powerless to stop you but you'll be making grave mistake. อะไรวะ not just for yourself but for mankind for mankind yes what makes you think I give a shit please give me a chance to show you ฉันจะโชว์ให้นายดูนายจะโชว์เหรอ who you really are ประมาณนั้นนะครับผมแปลไม่ตรงเนื่องจากว่าไม่ฉลาดนะฮะเรื่องภาษาอังกฤษ คือระหว่างนั้นนะครับได้ไปแอบฟาร์มมานิดหน่อยนะครับไม่ได้แอบฟาร์มรอีกเขาเรียกว่าอัดเฟล,ลไปรอบหนึ่งเลยต้องอัดใหม่ไม่ได้ไม่ได้ฟาร์มเลยคือว่าไม่ได้ฟาร์มนะผมลืมป,ป,ป,ปรับภาพตอนกลางนะครับผมเผมิ่มไปปรับภาพโลเพื่อจะได้ให้ภาพมันใหญ่นะครับจะได้เลนเดอร์มาแบบว่าพันแปดสิบีได้หรือเปล่าะ This was your home. นี่แหละบ้านของเรา I don't remember it You will Cat open the gateway เปิดอะไรนะเปิด,ปดสักอย่างอ่ะเออ What are you doing เธอทำอะไร Our world and limbo are very closely superpositioned They collide in places o s to e c a l ให้กูก็แปลว่าได้เหมือนเดิมมันยาวเกินไป It's here in the rifts s ขอพูดถึงคนที่คิดถึงมั่งนะครับที่ไม่ได้คุยเลยนะครับหลายคนเลยแหละคือช่วงนี้งานตัดต่อช่วงนี้นะครับมันเยอะคือช่วงนี้มีคนที่เขาแต่งงานนะครับที่รู้จักกันเพใหญ ที่เขาส่งเอออโอมาให้ผมตัดต่อให้นะครับซึ่งผมไม่ทำอะไรหรอกแค่ตัดให้เสียงแล้วก็ทำให้แสงมันดีนะครับคงภาพก็ส่งมาผมก็ทำไปช่วยๆนะครับเขาไม่ได้ให้ตังค์นะถ้าเขาให้โอเคไอ้พอจีจีอยู่นี่แต่เขาไม่ให้ไงตอนนี้ก็ไอ้แบงค์นะครับไม่ได้เจอเลยอ่าลูลินน้องลินก็ไม่ได้เจอเลยนะครับคลิปก็ไม่ได้อัพแ้วผมไม่รู้ว่าเขาเป็นไรหรือเปล่านะครับก็เป็นห่วงนะครับ เป็นขอผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครไอแบงก็ช่างแม่ง <c oughs> ินนะ่าเล่นกลเลยส่วนพวกไอโก,กงไอก,กูนอะไรอย่างเงี้ยคุยกันมากนะครับแต่ไม่ได้คุยตลอดเพราะว่างานเยอะกลับมาก็นอนหลับเลยเรียนเสร็จปุ๊บกลับมาหลับเลยคือง่วงครับโอเคอยู่เกม DW วบเฟมเลทตกประสัตนะครับเฟมเลทตอนนี้วิ่งอยู่ต่ำม,มาก เอ้ย <Okay, S 2> mm hmm. เจอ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 คิดหรือว่าจะแอบ,บพี่ไปได้ไ mm hmm. อ้น้องไอ้สกิลใหม่นะครับที่อัพมาคือผมแอบ,บไปเล่นมาอไม่ใช่ดิตั้งใจเรียกว่าแอบ,บไปเล่นเรียกว่าอัดฟลไปอีก <is my S 1> รอบนะครับผมเลยก็ <Yeah. S 2> ผมเลยต้องแบบว่าคือต้องกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมได้กดอาวุธใหม่โชว์ไปแล้วลสองชนิดนะ mm hmm. เพื่อจะทำให้ เกมเดือนเร็วที่สุดนะครับซึ่งเเกมนี้ก็ถามว่ายาวนานไหมผมว่าไม่นะครับผมเล่นเอาจริงๆแล้วนะครับอาทิตย์นี้ก็น่าจะคือตรงนั้นคือตรงเนี้ยเนะนี่ยตัวเนี้ยนะคือนั่นแหละคือคือนั่นแหละนะครับเ,เราจะเข้าทางนี้นะครับโอเคมีป้าขายากาแฟเราก็จะไม่ยุ่งกับเขานะครับ ตอนนี้เราจะไม่เข้าไปนะครับเพราะว่านี่เราจะมาตามเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับคือเราจะต้องเอาอาวุธใหม่ออันเนี้ยซึ่งผมจะยังไม่ใช้นะครับผมไม่สปอยนะเพราะว่ายังไงต้องได้อยู่แล้วผมก็เออพูด,พดๆไปโอ้โหภาพแตกชิบหายฉันเลยจำมัันได้ Who the hell you? are ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร Sparta. Sparta. my dad ฉันชื่อสปาร์ดานี่ยนะพ่อฉันผมพยายามตามเนื้อเรื่องนะครับยังไม่ใช้อาวุธใหม่เนื่องจากว่าในเน้อเรื่องเรายังไม่ได้แล้วก็จะมีตัวใหม่ออกมาด้วยโอ้ และอย่างหนึ่งนะถ้าผมใช้อาวุธใหม่มันจะจบเร็วมากอ,อันนี้ก็คือตัวใหม่ที่ผมบอกนะครับซึ่ง,งจะมีโล่อ้ามันไม่บอกว่ะโอะไอ้เหี้ย โมามาสู้กันบนฟ้าดีกว่านะแจ๊ะมามามาจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะแจ๊ะโอเค What show are you trying to show me? you มันมีอะแสดงขึ้นมาก็ไม่รู้โอเคแต่สิบนาทีแล้วนะฮะแล้วก็จะตัดพาร์ทนะครับตอนสิบห้านาทีอ้าโอ้เฮลเลีย ทำตาครับมืนจะโหดขึ้นนะครับก็โหดขึ้นจริงไนงะคนเก่งแม่งเล่นนะครับคนเก่งแม่งเล่นก็ต้องโหดไปธรรมาดาสิครับผมไหนครับอยู่ไหนกันครับ มาครับจัดไปชุดใหญไฟกระพริบครับอะไรครับอะไรครับของแค่นี้ไม่จาัดก,การผมไม่ได้หรอครับ <c oughs> แล้วก็ไ <is> ว้ชิดแดกก็คือว่ามันเกิดอะไรอะไรประมาณนี้ <c oughs> คือเราก็ต้องทำการกระโดดไปฮึบ เกือไปเอาไอ้เคียนั่นแต่เอาไม่ถึงนี่นี่ผมเอาไปแล้วตอนอตอนมัดฟิลเลย่ยแล้วค่อยมปนตามเก็บพี่หลังนะครับผมจะเพราะยังได้อ่ายังไม่ได้หมัดมานะครับโอเค เออโอ๊จริงหลบไม่ทันมามาครับมาขอรับมาขอรับโหคิดว่าเก่งเขามีเสียงเด็กโคลนนะครับ <c oughs> แล้วเข้ามาในประตูนะครับโอเ, <c oughs> เาาคดันเตเหรอดันชื่อฉันนี่ ไม่ได้มีคำว่าเนมนะครับแต่ถามว่าทำไมถึงแกลว่าคำว่าชื่อไม่รู้ครับกูมัว่วโอเคซึ่งตอนนี้นะครับดันเต้ก็ไม่ใช่ดันเต้ดิคือกูคือ <c oughs> ผมเนี่ยได้เดินหาตลอดตลอดไปทั่วโลกไปทั่วโลกทั่วโลกเลยเหรอวะ เรียบร้อยตกตบตบตบผาอะไรตกทีนี้เป็นมหาเรื่องภาษานะครับคือการที่เอ่อให้ครูภาษาอังกฤษนะฮะเอ้ให้คือให้คนอังกฤษนี่มาสอนภาษาอังกฤษนี่มันก็รู้สึกว่ามันก็จะทําให้เด็กเอ่อมึนงงเรื่องภาษาเนี่ยครับก็จะทําให้ผู้ไม่ชะไปเยอะเลยนะครับ บางคงนี้ผู้ขักก็มีเฮงนะฮะเฮ้เดี๋ยวนะอันนี้ผมขออนุญาตนะครับโอเคถือว่าไม่เห็นแล้วกันถามว่าทำไมไม่ตัดออกไม่อยากเห็นอยากให้ทุกคนเห็นไอ้สับร,รถไอ้อับอับ,อบสับร,รถลท่าเลยหมดแล้วใช่โอเค ไปนะครับเราจะไปเอาอาวุธใหม่ที่อ่าแม่งใช่ดิโอ้มึงหลูใหม่ว่ากูเจ็บมึงหลูใหม่ว่ากูเจ็บหลูใหม่มึงหลูใหม่ว่ากูเจ็บ,จบอีดอกฮึฮึโอ้หนา้นาทิ้มเลยหน้าทิ้มเลยมามา มาเก่งจริงจะเก่งจริงจะมาเก่งจริงก็มาเก่งจริงจะมาหาโอเคเยเบชอเลเซ่และเปเปชก็ <t ick> ได้มีเด็กนะครับสองคนคือ <t> ล <ick S 2> <t ick S 1> ันเต้ <t ick> แล้วก็พี่ <t ick> ชายของเขาครับได้ไปแอบใต้เตียงแล้วก็ลันเต้ได้ไปเจออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่แมงม่าบินเข้าก้อ,องไฟอย่าพึ่งตัวเองแต่คิดจังซี่ที่นี่คือบ้านของนายลองนึกดูสิอะไรประมาณนี้ป่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อราชดาหรือว่าปุซซีอ <c oughs> อันนี้ม,มุกมุกรกกรุงเทพนะฮะ ผมไม่ได้ไปนะแค่ขับผ่านโห oh. นี่เป็นโซ่นะครับไม่ต้องบอกก็รู้ปะวะโอเคนะครับรอมันทำมุมกล้องเอียงหายก่อนหรอเาจะตัดภาพขอตัดภาพขอตัดภาพพาร์ทนะับซิวเกนนะ